เราจะมาสาธิตการใช้รถผลักเดินคิตตี้ค่ะ เริ่มเลยค่ะ เปิดปิดจ้า เพลงเด็กค่ะ มีหลายเสียงนะคะ ค่ะ เพลงสนุกค่ะ
오빤 강남스타일. What does the fox say?
ค่ะ สอนหนังสือเล่าเรื่องภาษาอังกฤษค่ะ
The parrot.
The Kid and the Wolf, the Farmer and the Snake, the Fox and the Crow.
คีย์บอร์ด ค่ะ
One day, a crow is very lucky. She finds a piece of meat and flies up into the tree with it. She wants to have it herself.
หมวดทั้ง4หมวดนะ คะ
Just then, a fox passed.
เสียงรถต่างๆค่ะ
Police car. Motorbike. Ambulance.
เสียงเครื่องดนตรีนะคะ
Firefighting truck. Chain. Whirlybird.
ฉาบค่ะ เปิดปิดค่ะ เวลาเข็นจะมีเสียงนะคะ แล้วก็ค่ะ จะมาลองใช้กับโทรศัพท์มือถือนะคะ ฟังเพลงได้ ค่ะ วิธีการใช้ รถผลักเดินก็มีแค่นี้นะคะ จากร้านบรบือทอยค่ะสวัสดีค่ะ